ภาษารัสเซียให้อ่าน
ใช่ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยม สินค้าจากรัสเซียนะคะ มาดูของเยอะแยะเลยค่ะ ใครสนใจมาได้นะคะ ซอย66สวนหลวงร.9นะคะ น่ะ สวยมากเลยสินค้าของรัสเซียค่ะ มีหนังสือด้วยนะคะ มีหนังสือด้วย พื้นเมืองเขา เนี่ยมีชา มีตุ๊กตา ตุ๊กตาล้มลุก ไอ้เป็นซ้อนๆกันเขาเรียกอะไรนะ
แม่ลูกดก
ไม่ลูกดก เป็นซ้อนๆกันน่ะ น่ารักดี มีชา มีสินค้าเบ็ดเตล็ดทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยนี่ ร้านนี้นะคะ Russin Plaza น่าสนไหมคะ ถนนเฉลิมพระเกียรติ สวนหลวงร.9เนาะ
ใช่
ซอย66นะคะนี่ ที่ร้านพิซซ่าโรตีโอ่งนะคะ แวะเข้ามาได้นะคะนี่ นั่นแหละชอบแบบนี้แหละ